สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ดี เอส ไอ เขาเกรงใจตำรวจ อัจฉริยะ ซัดตำรวจภาคหนึ่ง หมดความเชื่อมั่นแล้ว ดี เอส ไอ ลังเล เพราะเกรงใจตำรวจ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า อัปเดตความคืบหน้า คดีแตงโม คณะพนักงานสอบสวน เชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาให้ปากคำเพิ่มเติมคดีแตงโม พร้อมกันนี้นายอัจฉริยะยังได้หอบหลักฐานเพิ่มเติมมาให้ ดี เอส ไอ เชื่อมโยง ส่อฆาตกรรมอำพราง ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ รับคดีแตงโมเป็นคดีพิเศษ อัจฉริยะนำวัตถุพยานเอกสารทั้งหมด ยี่สิบ ชุด ที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะมีประเด็นที่พบว่ามีเรือสองลำจอดที่ท่าทราย พบเจอจากกล้องจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เชื่อว่าศพแตงโมน่าจะลอยมา ไม่ใช่ตรงที่พบ รวมถึงจุดตกเรือ ตำรวจกล่าวอ้าง พิสูจน์โดยผู้เชี่ยวชาญแล้วว่าไม่น่าจะใช่ตรงนั้น อัจฉริยะเชื่อว่าแซนวิสาพัฒน์ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน และมั่นใจว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางอย่างแน่นอน การทำในวันนี้ตนเทหมดหน้าตัก ถ้า ดี เอส ไอ ไม่รับเป็นคดีพิเศษ ตนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ซึ่งตนคิดว่า ดี เอส ไอ จะรับ เพียงแต่ติดอยู่อย่างเดียวที่ ดี เอส ไอ จะไม่รับคือเขาเกรงใจตำรวจ เพราะถ้า ดี เอส ไอ ตรงไปตรงมา ตนก็คิดว่าเขารับแน่นอน เพราะหลักฐานมีความแน่นและมีความชัดเจน สำหรับทางด้านอัยการ ตนยังคิดว่าคงไม่กล้าสั่งฟ้อง เนื่องจากยังเร็วเกินไป สำนวนมีตั้งหลายหน้า ตนเชื่อว่าอัยการคงใช้ความละเอียดรอบคอบในการสั่งคดีนี้ อัจฉริยะพูดชัดจะนำหลักฐานที่มีไปให้กับทางภาคหนึ่งก็ได้ แต่ในความรู้สึกคือไม่เชื่อในการทำงานของเขาไปแล้ว จึงไม่อยากให้ไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ